สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะฮะจะมา test เครื่องนะครับตัว EM สิบเก้า นะครับก่อนจะส่งลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะครับตัวนี้เป็นตัว EM สิบเก้า นะครับที่ขายดีตัวหนึ่งเลยนะครับที่ทางร้านนะครับจัดเซตอยู่ตอนนี้นะครับจับคู่กับเครื่องบดตัวนี้ครับนะฮะ แซด บี หกร้อย เอ นะครับตัวนี้เป็นตัว manual นะสามารถจุกาแฟได้ ห้าร้อย กรัมนะครับตัวนี้สามารถปรับเบอร์บดได้ สิบเก้า ระดับเลยนะครับตัวนี้เบอร์บดอยู่ตรงนี้นะถ้า mark mark อยู่ตรงนี้อ่าตอนนี้ผมตั้งไว้ที่เบอร์สามลูกค้าไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องมาตั้งอะไรอีกนะครับส่วนสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้เราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย เขาก็จะบดลงมาในโถตรงนี้นะครับโถข้างบด อ่าแล้วก็จะตักนะครับใส่ก้านชงได้เลยนะครับ มา ส่วนตัวเครื่องชงนะครับตัวเครื่องชงตัวนี้นะครับนะสามารถจุน้ำได้สามลิตรนะครับเราสามารถเติมน้ำข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะเติมลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ ได้สามลิตรนะนะครับน้ำหมดไม่หมดเราจะมองดูฝั่งขวามือตรงนี้นะอ่าเห็นไหมเราจะมองเห็นสเกลน้ำฝั่งขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับ นะ
ตัวนี้แถมมาขาตั้งใช่ไหม
อ่าตัวนี้จริงๆแล้วตัวนี้จะไม่มีขานะครับนะทางร้านนะครับใส่ขาเพิ่มให้เพิ่มขึ้นมาอีกแปดเซนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัว control หน้าจอกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวระบบ manual เนาะนะครับ สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่นะครับฝั่งขวามือสุดฝั่งนี้อ่าเปิดขึ้นมานะครับตัวเลขตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับนะไฟ daylight ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ อุณหภูมิน้ำร้อนไม่ร้อนนะครับนะฮะไฟตัวนี้จะขึ้นนะถ้าน้ำไม่น้ำไม่ร้อนเนี่ยตัวนี้จะขึ้นสีแดงนะนะครับไฟตัวนี้จะขึ้นสีแดงถ้ามันหยุดไปอย่างนี้แสดงว่าอันนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับน้ำร้อนนะครับน้ำร้อนจะเป็นปุ่มตรงกลางตัวนี้จะออกฝั่งขวามือตรงนี้นะครับเราต้องเปิดวาล์วตรงนี้ก่อน แล้วก็กดแช่ปุ่มตรงกลางตรงนี้ไว้นะครับน้ำร้อนก็จะออกฝั่งขวามือตรงนี้เห็นไหม ใช้เสร็จปล่อยนะครับปล่อยเสร็จปุ๊บก็บิดนะครับปิดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นชงนะครับ เป็นชงนะครับตัวเลขตัวนี้จะวิ่งตั้งแต่ห้าวิขึ้นไปนะครับอ่าเราสามารถดูเวลาตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมครับ ได้วิได้น้ำที่เราต้องการกดหยุดนะครับ ส่วน steam นมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ steam นมก็บิดได้เลย นะสนี้ steam นมนะครับเครื่องรุ่นนี้ความสามารถพิเศษของเขาคือสามารถชงไปด้วยนะครับพร้อม steam นมด้วยได้ครับ เพราะเป็นระบบสองหม้อต้มสองปั๊มน้ำครับแยกการทำงานเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสกัดนะครับของเครื่องรุ่นนี้ให้ดูกันนะครับมา เดี๋ยวมาดูคิมม่าสวยๆกัน
แรงดันต้องอยู่เท่าไหร่ครับ
ที่สีเหลืองครับแรงดันที่ดีต้องอยู่สีเหลืองนะ
อันนี้ใช้ได้ใช่ไหม ใช้ได้เนาะ
ชงได้ครับ
คิมมานะครับ
อ่ะ สกัดเสร็จก็ การชงออกนะครับไล่น้ำทิ้งครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยครับ
มาสวยๆนะครับ การสกัดของรุ่นนี้นะครับอ่ะนะครับท่านไหนสนใจโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับสามารถทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยครับ
ตัวนี้ส่งลูกค้าบึงกาฬ
บึงกาฬ
นะครับ
ครบเซตเลยนะเซตใหญ่เซตเต็มเลย
โอเคครับผม